คลิปนี้เรามาดูมือของคนที่มีชื่อเสียง คนเด่น คนดังกันค่ะ นิ้วนางหรือดาวอาทิตย์ เป็นตัวแทนของความสำเร็จ ชื่อเสียง ความคิดสร้างสรรค์ หากมีสัญลักษณ์ดาวดอกจันปรากฏใต้นิ้วนางบริเวณนี้ จะส่งผลในเรื่องชื่อเสียงและความสำเร็จค่ะ ดาวดอกจันที่ดีต้องมีครบ แปด แฉก บ่งบอกถึงชีวิตที่ได้รับเกียรติ การยกย่อง หรือความสำเร็จอย่างกระทันหัน ถ้าทำงานเกี่ยวกับด้านศิลปะ ธุรกิจ หรือสื่อบันเทิงจะโดดเด่น ดาวดอกจันต้องมีเส้นอาทิตย์เป็นหลักนะคะ และมีเส้นรัศมี อย่างน้อย ห้า เส้นขึ้นไป จึงจะเรียกว่าดาวดอกจัน ถ้ามีไม่ครบ แปด เส้น พลังของดาวก็จะส่งผลให้กับเจ้าของมือแผ่วลงมาตามลำดับ เจ้าของมือนี้มีชื่อเสียงจากการทำไลฟ์สดขายของนะคะ ยอดคนดูค่อนข้างเยอะ อาชีพการไลฟ์สดของคนคนนี้ไม่ได้มาจากการอยากทำเอง เจ้าของมือเป็นลูกจ้างที่ได้รับมอบหมายให้ทำตำแหน่งไลฟ์สดขายของออนไลน์ ประกอบกับเส้นในมือเป็นเส้นหนักเส้นลึก ซึ่งอาจารย์เคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วถึงความแตกต่างของเส้นหนากับเส้นบาง ในมือนี้เส้นลายมือมีความลึกและเข้ม ก็แปลว่าเขาเป็นคนขยันอดทน และปัจจุบันนี้ก็ดังเป็นที่รู้จัก ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าดูลายมือกับอาจารย์แคทค่ะ